สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวลาวบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มา
สาวลาวบ่าวข้าว
อืม
บ่าวข้าว บ่าวข้าวสาวหมิน
เฮ้ยมาสั่งแบบ อืมมื้อนี้เฮ็ดหมูกระทะแบบเพิ่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ
ดำๆนี่เป็นน้ำน้ำปลาหมึกเด้อพี่น้อง
อืม
ปลาหมึกปลาหมึกดำนะเอาเอาออกบ่เบิด
เออเออมัน มันพ่นนั่นออกว่ะ
เออเพราะว่าข่อยเอามาหั่นแล้วข่อยก็มาหมักเนาะ
อืม
ข่อยบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่เด้อ
ดำแซ่บเพราะมันดำปลาหมึกนี่แหละ เอา ข้างหม้อไปเลยมัน หม้อน้ำมาบัด เอาพี่น้องบัด ชุมแวบ โอเค
ครับ
นัวหรือบ่ฮะเห็ดนะ
เอาเป็นหยังดอกใส่ไปนัวอยู่บ่
เป็นนัวน้ำตาลเกลือ
เออ
รสดีดิ
รสดีมาใส่แล้ว
ทานเจ้าทานเจ้าพ่อบ่รู้ละ
มามะนาวสร้างข่อยมักอันนี้ละฮะ
ทานผู้เจ้านะพ่อย่างทานสิใส่อีกบ่เบิ่ง
เอามีน้ำจิ้ม ลืมซื้อเฮ็ดซื้อฮัดมาเนาะมันบ่มีหยังเลย
ทานในเตา
มีแต่ผักแบบนี้แล้วไปเอามาม่าลงมา
กินมาม่าบ่
ทานทาน อันทานในเตาพ่อหรือยังทานในเตา
โอ้ได้เต็มเตาละ
เออ ไข่ไม่น่าจักสองหน่วยนะเด้อ
เอาไข่มาได้เด้อ เอาไข่มาอีก
น่าจะกินไข่เอาไข่ไม่น่าน้ำสองหน่วย
ไข่เขามาทับที่นี่แล้ว
ว่าก่อนจะแบบว่า กินแบบเป็นอย่างมันนะนะ อืมมันสีนี่เด้อพี่น้องมันสีน้ำปลาหมึก
มีหมึกมีกุ้ง
อืม
มีหมดเดือดก่อน
อืม แม่นให้หมอเดือดก่อน แต่มันแสบมันกินเนื้อแสบ
แซ่บจะได้ขี้บัดขึ้น
อืม <laughs> คือวางนั่นแม่
เอ้า
เก็บร่องเด้
กินหมูกระทะมันเจ็บท้องนะ
เออ โอ้ยพี่น้องเลย
หมูข่อยนะรับรองบ่มีตอนใหญ่ข่อยเห็ดตอนน้อยๆมันจังกินง่าย
มื้อนี้เขาบ่มีไอ้นั่นบ่
หืม
บ่มีไอ้นั่นดาดหัวมันน่ะ
เด้หมูสามชั้นมันมีมันอยู่แล้ว
น้ำมันวะ
โอ้ อืม ลมพี่น้องลม ลมว่อยๆพี่น้องเห็นอยู่พุ่นน่ะคือดวงจันทร์กำลังขึ้นเด้อพี่น้องบ่แม่นหลอดไฟเด้อ เบิ่งน่ะดวงจันทร์อีเกิ่งอะนะป้าดตัว มื้อนี้อีเกิ่งสว่างไสวแท้มื้อนี้ขนาดเลี้ยวเบิ่งปานหลอดไฟเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำตาจะเป็นมัน
น้ำ น้ำจิ้มซื้อมายังบ่พอใจเด้อพี่น้อง มันมาปาดเฮ็ดเป็นแก้วอีก เอ้ยจะสมให้ คนมักกินสม เมียมักสม ผัวมักขม แต่ก็แซ่บหลายคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้กินสิฮ้องว่าแซ่บหลายคือเก่าน่ะ
ให้แต่นัว
อืม
แต่นัวมันนั่นมันนัวดี
ใส่แป้งนัวพร้อม
ระบำระบำชาวเกาะ หัวเราะสนุกเฮฮา สายน้ำไม่หลั่งไหล ดังพือพือ
วันนี้มีกุ้งด้วยนะวันนี้เนาะ
กุ้ง
ซื้อเองเนาะ
เออ
ไม่ซื้อมาทำกินเองเนาะ
แต่มาม่าคือถิ่มใส่โลดูละ ไปฮักมันเนี่ยนั่นเป็นเสียนมันเป็นเสียนบ่งามได้ป่ะเนี่ย
อืมแซ่บ
อืมมันมน
กินว่าได้ แบบบัวสินยาว
แบะ ให้มันสั่นนั่นวะ ให้มันสั่นทีละ อ่ะใส่เส้นมาม่าเข้าไปด้วย
มันแตกว่ะสิ
พี่น้อง มันล่มแม่เลยมันนี่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไฟมันไก่ มันนี่มันอยากล่มมันเนี่ย
อืม
ซุกไปแม่
ยังเลย
เอาอันไหนกินได้ก็กินนู่นล่ะ อันไหนข้างในกินได้ก็ลวกไปก่อน
กุ้งกินได้แล้ว
อืม
กินมาม่าก่อน
อืมเอากิน
สุกแล้ว
อืม อันนี้ถือให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อตามสไตล์บ่าวเพชรเอาละ มับเข้าให้ กินเป็นตาแซ่บไหม
โอ้ย เขาก็ว่าแซ่บอยู่นี่ล่ะ
คือว่า
เบิ่งลิลลี่เห็ดน้ำซุปเด้อ
เออ ในนี่ทำน้ำซุป
แซ่บอยู่ดอกคิง
อืม
ทั้งคิงทั้งลิลลี่ตักเกิดมาได้กันแน่
อืมเออนั่นได้ก็ได้เนาะนี่ดีเนาะ อืมเอาโลดเอา มันเลี่ยงครับยังไงหวาน มับเขาให้เฮ้ย น่าทุบอันนี้ลง เนี่ย ทุบลงสิเนี่ยพอแล้ว เออว่าเพชรสี ให้มัน สุกพี่น้องเลย สุกพอซ้ำเอาทอดไข่เอ็น ไข่ดาวน่ะ ทำลายแตกตากล้อง
แซ่บขนาด
อืม
พริกกระเทียมสดๆ
มาเด้อเอิญพี่น้องกินน้ำยัง
อืม
แซ่บคัก
เดี๋ยวไปลงเด้อ
มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปลงเด้อ
เอฟ ซี ที่น่ารักเด้อจ้า
เออ
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดบ่น่ารักถ้าคนใดบ่น่ารักก็ พูดไปซะก็ไป
<laughs> อืมทางพุ่น ผิดใจยังบุญทางพุ่น
เพิ่นเว้าให้ข่อยอีกแล้วได้
ว่าจังไหน
ลายมือแบบมึงอะลายมือแบบนี้น่ะ อีกไม่นานตายทางโค้ง
เอาคือว่านั่น
เพิ่นเว้าใส่ข่อย
อ๋อ
ไปข้างโค้ง
กูตายมึงก็สิตายคือกันน่ะแต่ว่า มันคือว่าประเทศนี้โลกนี้เป็นของมึงสมบัติผู้เดียวสม
คอนมือผู้ใดก็ไปที่เก่าเนาะ
เออ จนน่ะก็ถือถือญาติพี่น้องเจ้าของนะฮะตายทางโค้งก่อนนะ ให้แล้วบัดนี้
อืม
ให้น้ำญาติ ญาติตายเลยค่ะ
เอาพี่น้องบ่ไปติดตั้งของเด้อบัดนี้เด้อ เอากินลูกละ
มาจ้ะพี่น้องกินหมูกระทะเว้าพื้นเว้าพื้นคน เอา เว้าพื้นยังสะหรือสิเว้าพื้นหมา เดี๋ยวมาหรือสิเอาเอาเว้าพื้นคนหรือสิเว้าพื้นหมาให้เลือก
เอาคนเอาคนเอา
คนเอาบอกโอเคถ้าคนก็กินแบบภาษาคน ถ้าถ้าสิเว้าพื้นหมาแต่ต้องแบบหมาหมาเลยสะทุนสะทุนใส่มันในจักหน่อย อืม เอ้า อีหนึ่งเนี่ยมันมัน ถ้ามันเป็นนะของกระโบฮู อ่า แบบนี้น่ะเขาไม่ได้เรียกว่าป่วยหรอกเขาไม่ได้เรียกว่าเอออย่าอ้างว่าตัวเองเป็นประสาทว่ะ เออสันดานล้วนๆหรอนะอืม แล้วมามาอ้างว่าตัวเองเป็นประสาทว่าสันดานล้วนๆก็สันดานเหมือนมึงไง <laughs> นะพ่อ
อืม
เออ ก็สันดานล้วนๆก็เหมือนมึงไงคะ นิสัยของฉันเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ
คน
อ่า รู้เอาไว้เถิดอ้าว
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่เวทนั่งเก้าอี้เพราะว่า
อืม
ข่อยเจ็บ ขาข่อยจักหน่อยพี่น้องเลย
สันดานของข่อยเด้อสิเว้าพื้นสันดานแบบ
ว่านไปย่างเกี่ยวขาปั่นไหมพี่น้อง <laughs> ย่างไก่
มาดีพูดด
ย่างไก่และขาปั่น
ี มาตอแหลพูดตอแหลกลับ มาแบบด่าด่ากลับอืมมาแบบเรียบร้อยมาแบบสุภาพก็พูดสุภาพด้วยเด้อ นิสัยของกูเปลี่ยนไปตามสันดานคนที่เขามาหากูโอเค อืม
อืม
ถ้าคนดีกับกูกูไม่มีวันทำร้ายเขาเด็ดขาดคนแบบกูน่ะ เออ
ไปเด้อพี่น้อง
จำสกโลกเน่าๆของมึงไว้เลย
พี่น้องยังปี
ฝากให้มึงคิด ก็เหมือนกับสันดานมึงนั่นแหละกูไม่รู้จักมึง
อืม
กูไม่ได้ด่ามึงแต่มึงเข้ามาว่าไอ้กู
ผมเอาไว้ลักษณะแบบนี้
เข้าใจบ่
พี่น้องยังเขียนเด้อลูกอะ
เออ
ใครคอยไปใส่บุญเนาะ
แต่มันจะวุ่นวายข่อยเบ้ายังอยู่เออ
ผมว่าอย่างนี้เนาะมันตามหาใครอยู่เฉย
ใครหายแล้ว
โมโหมันหายแล้ว
หายแล้วเด้ มีคนมีมีคนปัดมันอยู่
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่
อืมต้องมีซ่อนอะไรเนี่ย ซ่อนออกมาก่อนเนาะอืม
เข้าใจนะบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้อ
กูบ่แม่นพระอิฐพระปูน เออกูบ่แม่นคนดีสูกับบ่แม่นคนดีสูน่ะก็ได้ เพราะอย่างเพราะว่าอย่างเพราะสูมาหาด่าคน อืม เขาไม่ได้ไปย่องหัวสูอยู่ทุกวันนี้กูก็ไม่ไปยองหัวพวกมึงอยู่ กูก็กินของกูแบบนี้แหละกูแดกของกูแบบนี้แหละพวกมึงก็มาดูถูกกูเข้าใจไหมที่กูเป็นแบบนี้น่ะ เออ มาด่าลูกกู สันดานครอบครัวกูตระกูลกูนะสายเลือดกูนะโคตรเงากูนะบ่เคยด่าเด็กน้อย กูมาเห็นยูทูบกูเห็นสันดานสุรด่าเด็กน้อยเด็กน้อยสี่ขวบเอาไปด่า เข้าใจบ่บัดนี้ สันดานดูชูตะเคียหรือดีกูบ่ฮู้ให้กูว่าหล่อนไรเถอะ โอเค เข้าใจนะบัดนี้โอเคไปกินไปลิลลี่ เดี๋ยวกูขึ้นอีกเดี๋ยวกูยอหม้อนี่ทิ้งไปเลยไม่ต้องแดกวันนี้น่ะ เออเฝ้ากินก่อนจะไม่ได้แดก
<laughs>
อืม
อืม
โอ้ย
กูไม่ได้เสียดายด้วยเงินกูซื้อมาสันนี้ค่ะ เออ
วัน
จำสกโลมึงไว้เลยบอกสันดานกูล้วนๆนะกูฝากฝากถึงมึงโดยตรงเลยแหละคลิปนี้นะอีใดมันบอกให้กูว่าสันดานนะ อืม มึงนะกลับไปนอนนะไปนอนฝันเบิ่งไปคิดทบทวนเบิ่งสมองของมึงนะ ก็มึงมันโง่ไงคนอื่นเขาพูดว่าเป็นบ้ามึงก็เชื่อว่าเขาเป็นบ้าเขาพูดว่าเป็นประสาทมึงก็เชื่อว่าเขาเป็นประสาทก็มึงบ่มีสมอง มึงคิดอะไรไม่เป็นถ้ามึงคิดเป็นน่ะมึงต้องแยกแยะเออเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่าวะเออเขาทำนู่นทำนี่หรือเปล่าวะคนเรา อืม เข้าใจบ่ ถ้ามึงคิดเป็นน่ะมึงไม่เอาคอมเมนต์มึงไม่เอาหัวสมองต่ำตมของมึงน่ะคำว่าสถุนน่ะมันออกมาจากพวกมึงนั่นมันออกมาจากกูจำสกโลกกะลาเนาๆของพวกมึงไว้โลด อันนี้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคุณป้าคุณลุงคุณอาคุณอาคุณพี่คุณน้อง พูดเฉพาะคนที่มาพูดใส่ข่อยถ้าซุปเจ้าบอกเข้าใจก็แล้วแต่ อืม มนุษย์คำว่ามนุษย์น่ะมันบ่มีผู้ใดดอกสิมารองรับอารมณ์พวกเหี้ยๆนี่ค่ะเออในเมื่อทำเขาทำ ยูทูบ เขาอยู่กันเหมาะๆแม่ๆครอบครัวเขา ทำเหี้ยอะไรก็ด่าไม่ทำเหี้ยอะไรก็ด่า อ่ะเพราะฉะนั้นกูจะจงแมงไว้เห็นยังไงเออ เข้าใจบ่ อยากเอาให้หมดก่อนค่อยเอาใส่
โอ้ข่อยข่อยสิลวกเอาเลยข่อยหน้าหน้าก็เอาผ่านอันนี้
อืม เข้าใจบ่บัดนี้ สันดานแบบกูน่ะบ่ด่าดอกเด็กน้อยนั่น สันดานแบบกูน่ะถอนงอกไอ้พวกเฒ่าๆนั่นแหละ อืม
ปวดเอาเดี๋ยวนาะล่ะเนาะ ปวดเอาได้บัด
อืมครับ
เดือดเอาเด้ เดือดแห้งแล้วพี่น้อง
คือร้านกูนี่สู้ก็บ่ต้องห่วงมันมีความสุขดีอยู่กับกูน่ะมันกินดีอยู่ดีว่าซั่นซะ เออถึงกูสิให้มันกูก็หักมัน สู้น่ะบ่บ่ให้สู้ก็บ่หักมันดอกบ่มันใส่เลือดสู้จำสกโลกสู้ไว้โลดสู้บ่ได้เอาหยังให้มันอีก มีแต่กูเนี่ยผู้สร้างมันนี่ผู้ด่ามันนี่แต่ละมือแต่ละเว้นนี่กูนี่ผู้ให้มันกินน่ะเข้าใจไว้ซะ
น้ำเจ้าว่าแห้งกันบ่ล่ะใส่อีกอะไรดอก
อืม
น้ำเจ้าบ่ได้ลวกมันมาม่าให้มัน มาม่ามัน
อุ้ยขึ้นแม่ชุดใส่ชูไว้ลงเบิดมือมันนี่
น้ำบ่ได้ลวก เว้ยตอนนี้ พอน้ำเริ่มเดือดเริ่มเติมน้ำอีกเนาะ
เข้าใจเบิดนั่นแหละคำว่า เอฟ ซี ตีเตือนน่ะกูเข้าใจ
แม่นครับ
กูไม่ได้ปึก กูฮู้เบิดผู้ใดตีเตือนผู้ใดเว้าเสียกูนั่น
อันใด อันใดเตือนอันใดนั่นเขาก็รู้เนาะ
เออกูฮู้เบิด
ไงแล้วเนาะ
บ่แม่นกูสิมาลองรับอารมณ์พวกมึงน่ะอารมณ์เสียมาในทางไหนที่มาลงกับครอบครัวกูเออ ทำดีเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ดี เออ ไปทุกอย่างไปหมดทุกอย่างอืม แม้แต่เขาไปเที่ยวงานคือกัน ทำไมไม่ปิดป้ายทะเบียนรถคะล่ะคะโอ้ยเสียไปตามปิดมาทุกคนเลยบ่ผมบอกให้ปิดหน้าคนนำสมต้องถ่ายบ่ต้องลงคลิปซะเขาบอกจังสั้นนะ เออ มันเป็นงานเทศกาลใครๆเขาก็ถ่ายมันไม่ได้มีแต่เรายูทูบเบอร์ดังๆทั้งนั้นเขาไปถ่ายกันน่ะ เออคือมาไปห้ามคนอื่นแน่ค่ะ ถ้าบ้าคืนนี้ไปถ่ายหน้าเขาออกสุ่มสี่สุ่มห้าระวังนะมึงโดนฟ้องนะ
อืม
อืม
ก็ไปตัวเนาะ
ให้ตะกูนี่ปิดถ้ากูมาบอกกูไม่ต้องถ่ายซะซะฉันก็ไม่ต้องเห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กูทั่วโลกนะเขาก็ไม่ต้องเห็นว่ากูไปเที่ยวงานทาสซะเออ จบปะ อืม
เพิ่นก็เข้าใจแต่อยู่บ่ได้เพิ่นยังไงเฮาไปถ่ายให้เนาะ
เออ
อยู่บ่ได้เมื่อวานมันใส่น้องม่อนได้ว่าไปถ่ายรูปให้เพิ่นพี่น้อง
สิมาว่าว่าไปหาถ่ายแล้วก็ติดหน้าคน
ผู้เพิ่น อืม
ว้ายมันงานบุญงานศีลติดก็ติดแล้วบัดคนอื่นถ่ายก็ติดหน้ากูคือกันซะก็ลองไปเบิ้งแหละไปหาเบิ้งแหละ
อืม
เออ กูเห็นว่ากูสิไปฟ้องเขาซะ ประเทศจุพนนะเอ้ยมีแต่ฟ้องฟ้องเอาเส้นมอยกูนี่กูมีแต่เส้นมอยนะให้ซูนะบาดนี้
คนน้องมันต้องมีน้ำใจต่อกัน
อืม
ผู้ใดเขาก็ถ่ายนำกันหมดเนาะ
กูกินแซ่บบ่นอนนี่กูจะจับหม้อนี่ย้อนในบักแดงน้อยเบิดเลย เออ
ของข่อยนี่จักสิสุกยามใดนี่นี่ <laughs> อืม
ว้าวดีบ่มัก สันดานสุนั่น เอาแบบนี้แหละ
กินน้ำยำหมูอ่ะกินเงี้ย
บ่มีอีกกระเทยเท่าขี่รถมาห้องอีบอกตอนกูโมโหอยู่นี่ กูจะจับหมอนี่สาดให้มันเลยนี่
เขาก็สิเตรียมมีทางใดทางมันแหละ
อืม
อืม
หาอาบน้ำล่ะขึ้นนอนแล้วกัน
อืม
กินแม่กุ้งนะใส่ลวกไข่ตัวแล้ว อืมเป็นไงกินลูกอ่ะเนาะนี่นี่เนาะ
เห็ดยังเฮาบ่ได้เด้อมาหมู่โอ้ยชุมเหี้ยเอ้ย เก่งจริงนะสู้จะมาหมู่นะ ตัวต่อตัวเลยอืม
ความหมายตัวละตัวคืออะไร
อ้าวตัวต่อตัวคืออะไรก็มายืนด่าตัวต่อตัวไงจะมาแบบหมาหมู่ เออ
ขึ้นวิธีเลยบ่
เออมาด่าเลยอยากด่าก็ด่าตัวต่อตัวเลยมึงด่าได้บ้ากูก็ด่าแบบนั้นไม่ได้แม่นว่าสิขาสิแกงเนี่ยเลยนี่
อืม
ยืนด่ามึงอยู่นอกครัวมึงต้องเข้ามาในเฮือนกูนี่
ต้องบอกให้มันหล่อนเด้แต่จะด่าเลยยังไง
อืม
อืม มันเงี้ยวว่า เดี๋ยวก็ไป วันนี้ วันนี้กาววันนี้ คนน้องแม่นี่เนาะ
จะกูประสาทบ่ประสาทแล้วกูก็มียากินอะไรอะไร ก็คือเอาแหละ หมอเขาจะไปจ่ายยาคนซุ่มสี่ซุ่มห้าเออถ้าคนบ่เป็น ทุกก็ว่าบ้าบ้า แล้วแต่แม่ทุกสิคิดดอกกูไม่สนใจ อืม ขนาดไปซื้อยาแก้ปวดหัวนี่ เออหมอไปอยู่เขายังบ่จ่ายจะขึ้นว่าคนอื่นจะขายให้น่ะ อืม จำไปเลยนะสันดานของกูน่ะเป็นเพราะเป็นเพราะความเป็นเพราะสูน่ะ มือมือจะได้สแต็กยังหรือบ่มาหาด่าชาวบ้านน่ะ ไปทำมาหาแดกไป อืม
โอ้ย ไปนี่ยังอ่ะ
คือบ่เห็นเจ้า ไปเห็นแต่หน้าผากเจ้า
นั่นน่ะผากบ่ น้อยยังนะ
เห็นนั่นก็เห็นนะเอาไข่ห้ำน่ะฟาดหนามันน่ะ
เอานมให้กินอ่ะ
อืม มันตรงอันจับ นี่อยู่ใครไม่นานหรือเปล่า อ้าวเสียจับพี่น้องเลย ไม่ได้เนี่ย
บางคนอย่านั่งหนากับเหี่ยวเหี่ยวเท่าๆฮะ มาด่ากู ก็ใช่ว่าพื้นหนามึงสิดี หนาก็คือส้นตีนกูเนี่ย ใช่ว่าสิงาม หนานั่งฮีกูนี่ยังงามกว่ากูว่าหล่อนแล้วเถอะ อยู่คนเมืองนอกด่านั่งฮียังงามกว่า อืม
หยิบลงเลยเขาตายพอดีเลย ฐานมีมันในจวน กำลังคนหนึ่งกำลังก้มหาตีบเนาะคนหนึ่งก็เที่ยวพอดี เออ ว่าวิธีเราเป็นนักตบ
เอากินไหมอันนี้ฮะ
จะใครก็อีกอย่าง
คือพอพากันเท้าเอาดิ
แล้วนี่ใครพ่อ
เอาเส้นใส่ผักบกินเอาสุกเจ้ามันให้มันอืดอยู่นี่ไหม
มาหังลิลี่
เอาเลย
เออตักออกไปเลยพอสิได้เอาเส้นร่อนก็ลงได้
ใครนะ มันถูกยังไงบ้าง
อาจจะแบบ ทำ
หรือว่าคนตกน้ำมันต์ตักน้ำมันน้ำเพิ่ม
น้ำมันแห้ง
เอา
ลวกเลยบัด ให้ทันใจ
อืมนี่ตกก็มีแบบ หยุดก่อนได้ไหมขอโทษขออภัย
อืมลงไปโลด
นี่ยังว่าดอก
ตกเต็มสวยข่อยคือกัน ลวกเลย
โอ้ใส่ไข่แซ่บ น้ำซุปมันอย่างมันอยากมันนัวแห้งใช่ไหม ไข่เข้าไปแซ่บเลย
นัวเพราะว่าหมูข่อยมักนำเด้ข่อยมักหมูนำ
นั่นบอก
มันเป็นยังว่าบางคน
<laughs>
พอแล้วพอแล้วเมื่อยกูเมื่อยเบิดมื้อละมื้อนี้ กูจะไปกินยาระงับประสาทอีกนะ กินโลด ว่าเพิ่นคนสมองหมา
แซ่บพี่น้องแซ่บพี่ ข้าวมันแล้วกันเอ้ยนี่เดี๋ยวพอดีเลย ใหม่ๆ เอา เดี๋ยวมาแล้ว กินก่อน
คำก็ด่าคนไทยสองคำก็ด่าคนไทย อืม บ้าอยู่หันแหละบักคนไทยมารุมด่ากูหันเดี๋ยวบอกคลิป คนไทยกับเฉพาะกลุ่มเด้อพี่น้องไม่ว่าภาพรวมนี่ อืม ไทยกับไทยอีสานเนาะเออไทยกัน มันมารุมด่ากูบรรทากันรุมด่า มันด่าแล้วคนไทยไล่มันออกจากนอกประเทศไปเลย คนไทยแบบพวกมึงเนาะกูก็บ่เอาเด้อแบบพวกพวกมึงอ่ะ อืม ตั้งแต่ทำชีวิตกูเกิดมาเป็นคนเนี่ยกูมาอยู่ประเทศไทยอยู่สิบกว่าปีเนี่ยกูบ่เคยเห็นกลุ่มใดเหี้ยเท่าสู คนไทยอะเขานิสัยดีเขาเอื้อเพื่อเผื่อแผ่เขาเป็นคนหัก เพื่อนมาใส่ก็ไปใส่มาใส่เขาก็ยิ้มให้กัน
เออ
อืม
สยามเมืองยิ้มเนาะ หักแพงแบ่งปันกัน
อืม มีหยังกะเขาก็แบ่งกันกิน กูทราบกูเห็นคนไทยไหน อืม มันคือพวกมึงดอก คือว่าถ้าบ่เฮ็ดโซเชียลก็บ่ฮู้จักสันดานพวกมัน อืม
แต่ว่าคำแม่นอันย่างมันจะแซ่บกว่าอันลวกเลยพี่น้อง เนาะ อันย่างมันจะมีความหอม หรือว่าอันย่างแซ่บกว่าอะไร ก็ถ้ามีกินในยิ้มนะอันลวกก็ได้
ความคิดเป็นยังไงเหรอ คนเกลียดทั้งหมู่บ้าน คนเกลียดทั้งประเทศ คนเกลียดทั่วโลก คุณจะคนเกลียดทั่วโลกเหี้ยอะไร ยอดวิวกูแค่สามสี่พันเอง เออ ประเทศไทยมีจักมีจักร้อยล้านคนเหรอพ่อใหญ่เพชร
เอฟเอฟที่ปุ่น
หกเจ็ดสิบล้าน คนเบิ่งกูแค่สี่ห้าร้อย สี่ห้าพัน พูนคนเบิ่งเป็นแสนเป็นล้านพูนคนกูจะฮู้จักบ่คนเกลียดกู ถ้าบ่เสือลองเบิ่งเด้อเบิ่งจักร้อยล้านวิวนั่นแล้วกูฮู้เลยว่าคนคนฟังกูเป็นล้านบัดนี้
แกง
เออ
เขาด่าหลายๆ
แมน กูยอมมาสั้นซาเขาด่ากูหลายๆนะร้อยล้านวิวกูรวยเลยภายในคลิปเดียว
ฮ่าฮ่า
เออ
ขาปั่นเลยพี่น้องไปย่างว่าง อีแกงปั่น กินไปลูกละผ่านผ่านเป็นหมดเลย เฮ้ลองอีกครั้งนี้
ให้ทุกๆก่อน
คุยกันไปพี่น้องไอ้ เราผมยาวๆเลย
แต่ปกินเขาเห็ดเอง ญาติบริษัทจีเมลมาด่าคนนี่เซ็นทัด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 เวลาเขาไล่สดหุ่มว่าสั่นหุ่มกินขี่ถ้ากันเขามาหุ่มกินขี่
หนึ่งพันคน
เออ
เฮ้ย
หมามันกินขี่
ระบบระบบไฟแม่งามไม่ดีพี่น้องเอ้ยแม่กำลังงามนะเพราะว่า อันนั้นลมมันพัดเต่าแม่น้ำ ยอดกินจนอิ่มยังบอกหน้าเด้อ เดี๋ยวหน้าลุงมาเบิ่งไข่หรอก
เส้นเด้ ขนาดนั่งทิ้งอยู่นะบ่เคยเว้าให้ไผบ่เคยด่าไปมันยังเอาไปเว้า
มากเลยนะ
อืม
ยาก
กูได้อยากได้ความลับกูน่ะนี่มาซื้อเอานี่ มาซื้อเอารถนี่แสนบาทกูให้ไปเลยนี่
บอ หาหาให้ล้านหนึ่งมาซื้อ
ให้ล้านหนึ่งกูบอก
เออ
แสนหนึ่งมาเอาบอก
บอ
มันบ่พอเนาะ
มันน้อย เขาเอาห้าสิบบาท
เอาห้าสิบล้านคุณนะ
เออ
เฮ้ยมันแพงไปไหม
<laughs> เอาอย่าหูความลับเด้
มันไม่มีปัญญา
นะ
อืม นะว่ามันไม่มีปัญญา เรียกแสนหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญญาเปล่า อืมเนี่ยมาซื้อเอาไปเลย ความลับนะกูให้หลานกูแชร์กูเลยค่ะได้เงินเอาได้แม่เอาไปอยู่น้ำไปกูได้ยังจักความลับ ต้องเอาคาโตมันทำศัลยกรรมได้เลยเนาะ ผู้ใดอยากจ้างมาเด้อมาจ้างลิลลี่เด้อลิลลี่สิได้ไปทำศัลยกรรม
<laughs>
ปลาหมึก กินได้เรื่อยๆอยากมาปิดก็มาปิดโลด
ลูกข่อยก็ฮู้เลย
หูเบิดนั่นแหละ ลูกหลานข่อยหูเบิดทุกคน
เอาพี่น้องมันล่มน้ำพี่น้องมาเนี่ยเอาสำหรับคลิปนี้ไปเท่านี้เนาะลูกหลานเนาะ
ไปก่อนเด้อ
จ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย